นายกเทศมนตรีนครแม่สอดลงพื้นที่ตรวจร้านสะดวกซื้อตามประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตาก ฉบับที่ 6 ประจำปี 2563 ค่ะ
ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด นำกำลังเจ้าหน้าที่เทศกิจ เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครแม่สอด พร้อมกับนายกนวัฒน์ เพชรก้อน หัวหน้าฝ่ายบริการสาธารณสุขเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ตรวจร้านสะดวกซื้อในเขตเทศบาลนครแม่สอด ตามประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตาก ฉบับที่ 6 ประจำปี 2563 โดยได้ให้คำแนะนำตามประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อ สถานการณ์ปัจจุบันมีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ทั่วโลกและประเทศไทย มีรายงานการพบผู้ป่วยยืนยันอย่างต่อเนื่องและมีแนวโน้มระบาดกระจายในหลายพื้นที่ ดังนั้นเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดตากมีความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงจำเป็นต้องกำหนดมาตรการป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงมีมาตรการป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยให้สถานที่ในพื้นที่จังหวัดตากถือปฏิบัติเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมจนถึงวันที่ 1 เมษายนดังต่อไปนี้ 1. ปิดห้างสรรพสินค้า โดยรวมถึงศูนย์การค้าและคอมมูนิตี้มอลล์ เว้นแต่พื้นที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านขายยาหรือสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต พื้นที่ตั้งของธนาคาร ร้านอาหารและแผนกอาหารด้วย ให้เปิดเฉพาะการจำหน่ายอาหาร เพื่อนำกลับไปบริโภคเท่านั้น 2. ร้านสะดวกซื้อ ให้เปิดจำหน่ายได้ในช่วงตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา โดยต้องมีการคัดกรองผู้ใช้บริการ วัดอุณหภูมิร่างกาย มีบริการวางแอลกอฮอล์ล้างมือ จุดใช้ร่วมกัน ทำความสะอาดพื้นที่ผิวที่เป็นจุดสัมผัสสาธารณะ เช่น ประตูทางออก มือจับตู้แช่อาหาร ชั้นวางสินค้า และบริเวณอื่นๆ ที่ต้องมีการสัมผัสร่วมกันของผู้ใช้บริการ ลดความแออัดในพื้นที่ ดูแลสุขภาพและป้องกันการติดเชื้อของพนักงาน และ 3. ปิดสนามเด็กเล่น ปิดพิพิธภัณฑ์ ปิดห้องสมุดสาธารณะ ทางเทศบาลนครแม่สอดมีความห่วงใยประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด จึงได้ทำการลงพื้นที่เพื่อให้คำแนะนำดังกล่าว